ขึ้นชื่อว่ากระทะเหล็กยังไงมันก็เป็นสนิมอยู่แล้วค่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็ไม่ทนนะดิ ใช้แป๊บเดียวก็ต้องทิ้งละ
ไม่ใช่อย่างนั้น พี่รู้ปะว่าในบรรดากระทะที่พี่ทำอาหารมา กระทะเหล็กเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ทนที่สุดแล้วนะ ยิ่งผัดยิ่งลื่น ยิ่งผัดยิ่งหอม ไม่งั้นเชฟตามร้านอาหารเนี่ยเขาจะใช้กระทะเหล็กกันหรอ
โอ้ แต่มันก็ดูแลยากอะดิ ต้องมาเคลือบน้ำมันอะไรอีกเนี่ย
เอางี้ งั้นทำตามหนูสองข้อได้ไหม ข้อแรกเลยนะ เวลาทำกับข้าวเสร็จให้รีบล้างทันที จะใช้ฝอยขัดหม้อหรือว่าใช้แปรงขัดก็ได้ แต่ถ้าคราบมันไม่หนักมากเนี่ยก็ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานนะคะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะไปล้างชั้นฟิล์มน้ำมันในกระทะออก เวลาผัดเนี่ยมันจะติด มันจะไม่ลื่นเหมือนเชฟนะ ส่วนข้อ2เนี่ยให้เคลือบน้ำมันหลังการใช้งาน ล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บต้องเช็ดหรือว่าอังไฟให้แห้งเพื่อไล่ความชื้น หลังจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเคลือบน้ำมันให้ทั่วกระทะนะ แล้วเอากระทะเนี่ยไปเก็บได้เลย
โอ้ ก็มันยุ่งยากอะ ขี้เกียจ เอางี้ เดี๋ยวพี่ไปซื้อกระทะอื่นดีกว่า พังก็ซื้อใหม่ รวยอะ
หยุด งั้นเดี๋ยวตาตีมือจะลดขั้นตอนให้ เอากระทะเหล็กเผารุ่นนี้ไปใช้ค่ะ อันเนี้ยเป็นกระทะเหล็กเผาที่ใช้การเผาแบบไนไตรดิ้ง ดูแลง่ายกว่าเดิม แล้วเราก็เผามาให้จนดำสนิทแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเคลือบน้ำมันแล้วค่ะ แค่ล้างแล้วเช็ดให้แห้งก็พอ แถมยังมีหลายทรงให้เลือกอีกนะ ถ้าพี่อยากได้เนี่ยจิ้มดูที่ตะกร้าเหลืองได้เลย